Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง ProdX Podcast นะครับ มีสุภาษิตจีนตัวหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับว่าคนที่พูดว่าทำไม่ได้หรอกควรหลีกไปให้พ้น อย่าเกะกะคนที่กำลังทำอยู่ อี พี ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเอ่ออย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่หรือว่าคนที่แบบมาขัดขวางเราในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่อะไรเงี้ยก็คือคนที่แบบว่าเออมันจะดีหรอมันจะล้มเหลวหรือเปล่าอะไรเงี้ยในหนังสือเริ่มด้วยการบอกว่าจงไตร่ตรองให้ดีครับว่าเราเนี่ยควรใช้เวลากับใครจิมโลนักธุรกิจและผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาตนเองเนี่ยกล่าวไว้ว่าเราจะกลายเป็นคนที่มีคุณลักษณะมาจากเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ร่วมกับพวกเขาก็คือสมมติว่าเราอยู่กับเพื่อนแบบอ่ะง่ายๆเลยเป็นรูมเมทเงี้ยแต่เป็นรูมเมทแบบสามคนสี่คนเช่ามหาลัยอยู่ด้วยกันใช่ไหมเพื่อแบบไปเรียนด้วยกันทุกวันประมาณ สามสี่ คนถ้าเราอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยมันจะถูกหล่อหลอมเป็นก้อนเดียวกันก็คือลักษณะนิสัยหรือว่าอุปนิสัยที่คนส่วนใหญ่ในกลุ่มนั้นทำอ่ะมันจะโดนหล่อหลอมสมมติว่ามีสามคนที่ตื่นเช้าแต่ว่ามีหนึ่งคนที่แบบว่าตื่นสายสักวันหนึ่งคนที่ตื่นสายจะถูกหล่อหลอมให้มาตื่นเช้าเองจากคนสามคนอาจจะเพราะการมองเห็นการกระทำของคนสามคนนั้นหรือว่าการที่คนสามคนนั้นนะช่วยบอกกับไอ้คนตื่นสายว่าเฮ้ยตื่นเช้ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะถูกหล่อหลอมไปโดยอัตโนมัติดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกคบใครสักคนเนี่ยดังนั้นคือเราควรเลือกคบคนจัดสรรเวลาส่วนใหญ่ให้ได้อยู่ร่วมกับคนที่ดึงเราเข้าหาแบบว่าเหมือนดึงคุณค่าของเราออกมาหรือว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคนเหล่านั้นจะกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราอีกทั้งแบบยังเชื่อมั่นในตัวเราเองอยู่เสมอคนเขียนยังเขียนย้ำเป็นตัวหนาไว้ด้วยนะครับว่าอารมณ์และทัศนคติเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันได้แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ค่อยๆหล่อหลอมกันไปนะครับคนที่อยู่รอบกายเราเนี่ยสามารถเป็นตัวสามารถเป็นตัวกระตุ้นที่จะช่วยให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ในแง่เชิงบวกนะต้องเป็นเชิงบวกคนด้วยนะเพื่อให้เราเนี่ยกล้าตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องในทางกลับกันคือบางคนเนี่ยเป็นลูกตุ้มคอยถ่วงให้เราแบบตกต่ำลงเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยหมดพลังใจในการก้าวเดินไปข้างหน้าหรือว่าในการทำอะไรสักอย่างและคอยกีดขวางให้เราเนี่ยหยุดมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายหรือว่าชีวิตที่เราได้ตั้งเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางกับคนแบบนั้นคือแบบคนที่มีแบบความคิดเชิงลบอะไรเงี้ยคนเหล่านั้นจะเปลี่ยนเราเนี่ยให้กลายเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงลบไปได้หรือว่าเป็นคนดูถูกคนอื่นอะไรเงี้ยก็คือคนเหล่านั้นสามารถแบบโน้มน้าวใจเราได้อะให้แบบจมปลักอยู่กับสภาพเดิมๆแล้วก็คนเหล่านั้นจะให้เหมือนแบบให้ความสำคัญกับชีวิตที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นไม่ชอบความเสี่ยงไม่มีความแน่นอนดังนั้นถ้าเกิดว่าคนรอบข้างเรามีลักษณะนิสัยแบบเนี้ยเราน่าจะต้องอยู่ห่างจากคนพวกนี้ครับที่พูดถึงเรื่องเชิงลบหรือว่าพวกชอบบ่น ชอบติติงคนอื่น คนที่วันๆเอาแต่แบบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น คอยนินทาว่าร้ายหรือว่าพูดแต่เรื่องแย่ๆสตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวสุนทรพจน์ในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเอาไว้นะครับว่าจงอย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นกดทับเสียงเรียกร้องจากจิตใต้สำนึกของเรา คือมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเติบโตและพัฒนา หากเราอยู่ท่ามกลางคนที่คอยโน้มน้าวให้เราทำตรงข้ามกับสิ่งที่ควรทำอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนว่าว่าการคบเพื่อนที่แบบมีแรงผลักให้เราด้วย ในขณะที่เราก็ผลักตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่แบบผลักเราอีก เราก็จะไปไวขึ้น ช่วยกันทำในสิ่งที่แบบต่างๆได้ดีขึ้น แล้วยิ่งถ้าเป็นความใฝ่ฝันเดียวกันนะมีเป้าหมายในชีวิตเดียวกันว่างานที่เราทำอยู่มันคือแบบโกเดียวกันเลย นั่นคือแบบยิ่งดีมาก เพราะว่ามันจะช่วยกันผลักไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคนรอบข้างมีคนที่แบบว่าทัศนคติเชิงลบอะไรเงี้ย ผมขอบอกว่าให้อยู่ห่างๆไว้ดีกว่า หรือว่าอย่าพยายามไปสุงสิงแร่เขามาก เพราะนานวันเข้าเราอาจจะโดนหล่อหลอมไปกับความคิดของเขาก็ได้นะครับ สิ่งที่เราอาจจะต้องทำเพื่อการ test อะไรสักอย่างก็คือลองเขียนรายชื่อของคนที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาในชีวิตประจำวัน คนที่เราไว้ใจนี่แหละ คือคนในครอบครัวเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานต่างๆ แล้วก็วิเคราะห์รายชื่อดังกล่าว ใครมีผลเชิงบวกกับเรา ใครที่คอยโน้มน้าวให้ชีวิตเราต่ำลง ลองมาเวทน้ำหนักดูนะครับ เราจะได้เห็นภาพมากขึ้น เราก็ใช้เวลาในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ร่วมกับคนที่มีทัศนคติเชิงบวก และเลิกสนใจคนที่เป็นพิษกับชีวิตเรา ก็ขอให้ทุกคนลองเลือกคบเพื่อน หรือว่าเลือกคบคนที่จะมาอยู่ร่วมกับชีวิตเราหรือว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตเรา จริงๆผมว่าทุกคนก็น่าจะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่แบบนิสัยใกล้เคียงกันอยู่แล้วแหละ แต่ชีวิตเราไม่ได้มีคนดีรายล้อมรอบตัวเราตลอด เราสามารถ control ได้ว่าเราจะเลือกคบใครและก็ไม่เลือกคบใคร ขอบคุณที่ติดตาม Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ